อ้ายบอยศิริชัยใจเกินร้อยพี่น้องครับผมออกมาแสดงความยินดีกับน้องการ์ฟิลนะฮะน้องการ์ฟิลใจเกินร้อยนี่แหละพี่น้องครับตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นพระเอกน้อยการ์ฟิลนะฮะโอ้ยมีแม่แม่แฟนคลับ FC เพิ่นซื้อรถไห้วะซานพี่น้องครับผมนี่ บอยศิริชัยบอกว่าจังซี่ภูมิใจ ดีใจมากๆครับน้ำตาสิไหลออกมาเลยน้ำตาสิไหลน้ำลูกไส้เลยมีผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตาสูงเสื้อรถใหม่ให้ แบบงามๆเลยและที่สำคัญเป็นรถเงินสดพร้อมพี่น้องครับให้น้องการ์ฟิลได้นำไปใส่ในการทำมาหากินขอให้รถคันนี้ค้ำคูณได้บักลาเด้อให้ลูกการ์ฟิลเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปผู้ใหญ่ใจดีใจดีที่มอบให้ก็ขอให้เพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีความสุขกายสุขใจตลอดไปพี่น้องครับผมนี่เป็นภาพของน้องการ์ฟิลและหัวหน้าบอยศิริชัยถ่ายรูปคูน้ำกันน้ำรถนะฮะเนี่ยคูน้ำรถนะฮะอึ๊บ นี่ นั่น เห็นป้ายทะเบียนบอป้ายแดงผู้เด้พี่น้องครับผมเอา ไปฟังเสียงสัมภาษณ์เพื่อนในจังน้อยกันแล้วกันพี่น้องครับผมสำหรับบอยศิริชัยและ น้องการ์ฟิลร่วมถึง คุณยายบอกคุณยายหรือคุณย่านะฮะนี่
สวัสดีครับน้องการ์ฟิลหมอลำใจเกินร้อยครับผมวันนี้เราทำการแสดงอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามกำลังสิไปต่ออำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมมื้อนี้บักลาได้ของขวัญชิ้นใหญ่นะครับเรียกว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่จาก แม่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามนะครับผมก็คือรถนะครับผมก็สิไปให้ พ่อบอยเป็นคนเจิมให้นะครับ พ่อครับมื้อนี้
ครับผม
เราได้ของขวัญชิ้นใหญ่ก็คือ รถนะครับ รถ
ครับ
จาก แม่ใจดีแต่ว่าเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามครับพ่ออยากให้
อืม
พ่อไปเจิมให้พ่อไปขึ้นนั่งให้
รถมอเตอร์ไซค์ติ
รถยนต์นี่แหละครับ
โอ้เพิ่นผู้ใดซื้อให้
แม่ใจดีครับผม
เพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม
แม่นครับ
ป๊าดมาเว้าเป็นตาออนซอนแท้พี่น้อง รถเก๋งคือรถอิหยังลูก
รถ SUV ครับ
ของพ่อคือบ่ฮู้มาก่อนคือบ่มาเว้าให้ฟังแหน่ผู้ใดคือสิใจดีคักแท้ ปาดโธ่
อยากให้พ่อไปขึ้นนั่งไปเจิมให้ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยเอามาให้มื้อนี้เป็นมื้อแรก
เมื่อวานนี้ครับพ่อ
โอ้เอามามื้อวานนี่
แม่นครับ
ครับเป็นไปล่ะ อายุจักปีแล้ว <laughs> ปาดโธ่ มาดีใจนำแท้ลูกชายสิอันให้ไปเจิมรถให้ว่าซั่นเพิ่นว่ามีผู้อุปถัมภ์เพิ่นเมตตาสูงซื้อรถให้
ครับ
ต้องไปเบิ่งซะก่อนว่าเป็นรถแบบใดนะครับ ผมกับพ่ท่านได้เห็นหู้พร้อมกันนี่แหละพี่น้องไปทางไหนล่ะลูก
ไปทางนี้ครับไปทางรถพอเลยครับ
อันนี้ก็อยู่หลังเวทีครับลงเวทีจากสารคามมือนี้มาล่ำอยู่ บ้าน อีหยังก่อเขาล่ำอยู่บ้านหยังก่อน
บ้าน
บ้านนาคา
บ้านนาคาครับ
บ้านนาคาอำเภอวาปีปทุมเตยล่าเรียบร้อยสิเดินทางต่อไป ครับ สิเดินทางต่อไป
เดชอุดมครับพ่อ
อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี อันนี้ทิศตะวันออกเว้นตกทางไหนล่ะ ตะวันออกตะวันตกทางไหนล่ะ ตะวันออกตะวันตกทางไหนนั่ง เดี๋ยวพ่อเบิ่ง ลุงไส้ผมก็หัวก็หูคือกันเพิ่นมามีผู้ใจดีเพิ่น อุปถัมภ์
<laughs>
มีแม่ใจดีเพิ่นสนับสนุนว่าสั่นซื้อรถให้
หัวหน้า มายินดีกับลูกชายเนี่ย
ใส่
ครับ
น้องกาฟิวพี่น้องน้องกาฟิว
โอ้อันนี้ก็ขึ้นหันหน้าทิศเหนือเนาะแม่นบ่เอาดีดีแล้วล่ะหันหน้ามาทิศเหนือก็ดีแล้ว
มีผู้อุปถัมภ์เพิ่น
ครับ
MG นะครับ
ราคาหลายบันไดนี่ลูกรู้จักบ่
ประมาณ7-8ครับ
เพิ่นดาวให้ติ
สดครับ
โอ้เพิ่นซื้อสดให้
ป้า
ป้า
หัวหน้า
ดบอกมาดีใจน้ำลูก
เออเออดีใจน้องลูกดีใจน้องลูกดีใจน้องลูก
แต่พ่อเป็นหมอลำมา26 ปีนี่ก็บ่เคยพ้อเด้แนวนี้อีหลี
เมียนเมียนเมียน
มีแต่เก็บเอาแล้วก็ซื้อเอาพวกมีผู้สนับสนุนผู้ฮักผู้แพงอยู่แต่ว่าเพิ่นหังให้ผู้ละเล็กผู้ละน้อยอันนี้บักหลาบุญหลายเด้นี่
ครับ
บุญหลายมีบุญหลาย
โชคดีมากๆเลยลูกโชคดีโชคดีมากๆ
ไปขอเพิ่นบ่นี่
บ่ครับ
เออ
แล้วบ่ขอ
พ่อบอกตลอดว่าอย่าไปขอเฮาต้องทำตัวให้มันน่ารักแล้วก็ พัฒนาฝีมือของตนเองอยู่ตลอดแล้วก็เสมอต้นเสมอปลายกับผู้เพิ่นฮักเพิ่นแพงเพิ่นสนับสนุนเฮาต้องมีความกตัญญูต่อเพิ่นรู้จักถามข่าวถามข่าวเพิ่นแม่ก็มานำแม่มานี่โอ้ยแม่เฮาก็มาแม่มื้อนี้มาลำอยู่สารคามพอดีครับแต่ที่จริงแล้วบักหลามากับ
ครับ ครับ
อีแม่พาไปตลอดอยู่แม่นบ่
บางมื้อครับบางมื้อแล้วก็ไปรถบัส
ครับเนี่ย ป้าดแม่มาดีใจนำแท้ดีใจบ่
<laughs>
ดีใจน้ำเด้อแม่เด้อกับลูกไส้
มื้อนี้มาลำไกลบ้านปกติแม่เพิ่นก็ตามดูแลอยู่แต่บักหลาขี่รถบัสแม่นบ่ลูก
แม่นครับ
ไปนำรถบัส ไปนำรถบัสเพราะว่าอยากไปนำหมู่อยากเป็นหมอลำหมู่เพราะว่าพ่อสอนไว้ว่าเฮาเป็นหมอลำหมู่นี่เฮาต้องมาฝึกเจ้าของเด้ลูกต้องมาใช้ชีวิตแบบส่วนรวม เฮาก้าวเข้ามานี่มันเป็นก้าวแรกของเฮาอย่าฟ้าวที่จะหาความสะดวกสบายหลายเฮาต้องลำบากก่อนเพราะว่าความลำบากนี่ล่ะมันสิเป็นเบ้าหลอมเฮ็ดให้เฮาแข็งแรงแข็งแกร่งในมื้อต่อไปอู้ผมสั่น บ่
<laughs>
ผมสั่นผมดีใจนำเด้นี่แม่ครับ
เห็นรถเฮาห่างจ้ะ
เออเพิ่นเห็นรถเนาะ ใส่รถเฮาคันใด คันนี้แม่นบ่อันนี้นี่แม่นบ่ที่แม่ใส่ขับตามลูกชาย เดี๋ยวเบิ่งมาอยู่นำพ่อบ่ทันได้พอปีอยู่เด้นี่เพราะว่ามาตอนนั้นมาขึ้นเวทีมื้อแรกเดือนใดก่อนแม่
วันที่ 8 มีนาจ้ะ
8 มีนาคมปีที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็คือเป็นมือแรกที่น้องการ์ฟิลมาขึ้นฮ้านที่จริงแล้วน้องการ์ฟิลเนี่ยคันพูดติดตามประวัติของเพิ่นเนี่ย มาสมัครอยู่ใจเกินร้อย3เทื่อได้เนาะครับ
แม่นครับ
มา3เทื่อจัง บ่ทันได้รับขึ้นเวทีแต่ว่าได้มาขึ้นเวทีอีหลีแล้วคือ วันที่8มีนาคมอยู่อุดรคันผมจำบ่ผิด
แม่นครับอุดร
มาตอนนั้นผู้เพียงแอลเนี่ย นะครับบัดที่นี่ก็บ้านแจนแว่นเนาะกลุ่มเพราะว่าปี โอ้ผมสั่น <laughs> ผมสั่นผมดีใจนะบ่เป็นหนาวนี่ดีใจนำก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีก็
ครับ
นี่แหละก็คืออาชีพเนาะมันเป็นอาชีพที่ต้องได้ต่อสู้และโดยพื้นฐานของเพิ่นเนี่ย เพิ่นก็เป็นคนมีบุญอยู่ เพิ่นก็เป็นคนมีบุญแล้วก็เพิ่นก็เป็นคนมีทั้งพรสวรรค์มีทั้งพรแสวง ครับอายุก็ยังน้อยนะฮะแต่ว่าก็ยังมีความตั้งใจมาถึง 3-4 เทื่อบ่รับก็มาจนว่าพอรับขึ้นเวทีนะครับแล้วก็พอแต่รับ ขึ้นเวทีแล้วก็ปรากฏว่ามันเป็นแปลกอยู่ ท้าวกาฟิลนี่ เพราะว่าขึ้นฮ้านปกติผมก็มีน้องใหม่มาอยู่เรื่อยล่ะแต่ว่ามันหากบ่คือน้องการ์ฟิล ก็สิเป็นธรรมดาทั่วไปก็สิมีเฮานำเสนอเนาะเขาเจ้าก็สิฮู้จักในฐานะว่า หัวหน้านำเสนอแต่ว่าน้องการ์ฟิลนี่คันเพิ่นออกไปหน้าเวทีนี่คนสิลุกขึ้นมาหุ่มเลยก็ผิดปกติอยู่ นะครับก็เลยว่าแกก็สิเป็น คนมีบุญขึ้นเทิงเวทีเพิ่นก็แพรวพราว นะครับบอกหยังก็ฟังอยู่แต่ว่าหนูต้องยึดมั่นเด้ว่าตอนเนี้ยคือมันดีล่ะหนูจังมีสิ่งดีๆเข้ามาฉะนั้นอันใดที่มันดีรักษาไว้นิสัยใจคอเฮานี่เป็นเรื่องสำคัญเลยจิตใจเฮานี่เป็นเรื่องสำคัญเลยเฮาอย่าหลงระเริงกับอีหยังต่างๆนะบักหลาเคยเฮ็ดอีหยังเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ก็ต้องรักษาไว้เพราะว่าแสดงว่าหนูทำดีล่ะหนูจังได้ดี
ครับ
ให้มันเป็นแบบนี้ตลอดที่สำคัญนี่ก็คือคนที่มีพระคุณที่สุดคือพ่อแม่เฮาต้อง ย่ำบ่ต้องอยากอายว่าไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้ดูเท่าใดแฮ่งดีบ่ต้องคิดว่าวันแม่เราจังไหว้วันพ่อเราจังไหว้
ครับ
เฮาไหว้ได้ตลอดยามบ่สำบายใจเฮาล้างตีนให้แม่ยามมีปัญหาอุปสรรคหรือมีเรื่องหนักอกหนักใจเฮาไหว้แม่เฮาล้างตีนล้างขาให้แม่แล้วก็ผู้มีพระคุณเพิ่นผู้ซอยแม่น ผู้ละเล็กผู้ละน้อยผู้เคยซื้อขนมข้าวต้มมาให้เฮากินอันนี้ทุกๆคนคือเป็นผู้มีพระคุณกับเฮา นี่ล่ะคือความกตัญญูแล้วก็ผู้นี้นี่ก็คือถือว่าเพิ่นใจ ใจกว้างพอสมควรเด้นี่ พ่อก็บ่เคยเห็นจักเทื่อแต่เฮาเป็นวงมาก็บ่เคยมีเอาเว้าแต่พ่อเป็นหมอลำมานี่ขนาดว่าก็ว่าเป็นผู้หนึ่งอยู่แหละแต่ว่าก็บ่เคยได้จังซี่ เนาะเอามันนี่ก็สิเจิมให้ แต่ว่าก็ไปเจิมน้ำหลวงพ่อเนี่ยเด้อแม่พาไปเจิมน้ำหลวงพ่อเนี่ย
ครับผม มื้อนี้สิกลับบ้านครับ
สาธุนะ
เอากะเป็นบรรยากาศแห่งความยินดีกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นบรรยากาศแห่งความสุขนะครับผมและต้องบอกว่าน้องการ์ฟิลพี่น้องครับผมการแสดงในเวทีของเพิ่นนะฮะกะเลิศอลังการและที่สำคัญนะครับเกินอายุสำหรับหนุ่มจิระนะฮะต้องบอกเลยว่าน้องการ์ฟิลเนี่ยคือความสามารถเกินอายุอีหลีพี่น้องครับผมยิ่งยุคณะใจเกินร้อยแล้วพี่น้องครับมีความแบบคือจังพอลูกกันนี่ล่ะบอยศิริชัยกับน้องการ์ฟิลคือจังพอลูกกันอีหลีพี่น้องครับบางเทื่อก็ได้นะฮะแต่ว่าเอากะแสดงความยินดีนะฮะกับน้องการ์ฟิลสำหรับของขวัญชิ้นใหญ่รถใหญ่ป้ายแดงเป็นรถเก๋งสีแดงป้ายแดงทะเบียนเอียงมุ้งจะไปซองเมืองกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเอานี่คือทั้งหมดทั้งมวลพี่น้องครับผมกับรายการท็อปไลน์สายเปย์กับหนุ่มเจรานะฮะพบพอกันวันจันทร์วันศุกร์ด้วยพี่น้องเด้อ 18:35 น.ถึง 19:35 น.นะครับผมทางท็อปไลน์ทีวีทาง Facebook Fanpage ท็อปไลน์ทีวีและท็อปไลน์แฟนได้หมดทุกช่องทางเลยพี่น้องครับมื้อนี้หนุ่มจิระพร้อมทีมงาน88 ล้านคน <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะฮะสวัสดีครับ